เฮงยืนหนึ่งจ้า
อ่าฉลุ
หลายๆคนถามก็คือปีชง
ครับ
จะหกล้มกล้ามเนื้อกระดูกตายก็เข้าวัดเลย
Madame Tuang The Journey สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Madame Tuang The Journey ได้รับเกียรติจากเรียกว่าคนที่ฮอตมากที่สุดในเวลานี้ที่ประเทศไทยนะคะ คนนี้ต้องบอกว่า
เฮงยืนหนึ่งตลอดกาลจะเป็นใครก็ไม่ได้ก็ต้องอาจารย์คฑา
อ่ะเฮง คนนี้เลย
เออ
ชินบัญชรนั่นเองสวัสดีคร
แหละค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ับ
เอาอย่างนี้แหละค่ะ
อย่างนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็อาจารย์คฑานะคะ บอกมาดามตวงชวน ตั้งแต่เราเจอกันที่งานคริสต์มาสเปิดต้นไฟคริสต์มาส
เปิดใช่ครับ
แล้วก็ประทับใจมาดามตรงไหนไม่รู้ก็เลยมาก็พร้อมกับเอิร์ธ
ชอบมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาเราเจอกันเนี่ยเขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์
อือหือ
อืม
เจอกันในที่ที่ดี เจอกันในบรรยากาศที่ดีเจอกันในช่วงเวลาที่อารมณ์ดี
อ่า
มีความสุขและที่สำคัญเจอกันเพราะมีเพื่อนที่ดี
อืม
โอ้ย
คือ
โอ้ยเยี่ยม
คุณเอิร์กเป็นคน
ประสานมา
ประสานดูแลกัน
ใช่
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย วันช่วงเวลาวันนั้นเรามีความสุขเพราะฉะนั้น
อือหือ
อืม
สบายๆเหลี่ยงเลี้ยงอันนี้แหละ
ไม่งั้นนี่อาจารย์นี่หาคิวยากมากตลอดสามร้อยหกสิบห้าวันบางวันนี้ได้ยินว่าประมาณกี่งานนะอาจารย์
เขา
มากสุดเคยกี่งานนะอาจารย์
ถ้ามากสุดจริงๆแล้วคือแปดงาน
โอ้โห
วันละแปดงานแล้วไม่ใช่เดี๋ยวนะไม่ใช่ว่าอยู่ในจังหวัดเดียวกันนะ
อ่า
อยู่คนละจังหวัดแล้วบางวันเด็ดกว่านั้นอีกอาจจะสามงานแต่ว่าอยู่คนละประเทศ
<laughs> จะมีที่ไหนนะบินฮ่องกงไปเช้าเย็นกลับยังเอาไปสยามหรือเยาวราช
เราไปติดตามใน
ฮะไปเยาวราช
อะไรเงี้ย เออ
ติดตามในในไอจีในเพจจะเห็นนะเช้า
ในไอจีใช่
ลงตามไม่ทันอ่ะ
อยู่ที่กลางวันอยู่ประเทศหนึ่งดึกไปอยู่อีก
เดี๋ยว
อย่าคิดนะโพสต์เลยลง
ประเทศหนึ่ง
story ยังตามไม่ทันเลย
และนอกจากนั้นนะเสื้อหลุยนี่คือไม่ใช่ราคาถูกๆนะคะหลุยมีห้อยห้อยมีแบบ
อาจารย์ช้อปปิ้งงี้เหรออะไรเงี้ย
เอออาจารย์คะแล้วเสื้อนี้ก็สวยมากเลยค่ะซื้อที่ไหนตอบว่า
ของฟรี บารมีจากกัลยาณมิตรทั้งนั้น
โอ
ไม่ใช่อาจารย์โชคดีคือได้พี่ๆน้องๆกัลยาณมิตรน่ารัก
้
อ่
เขาก็ดู
อืม
า
แลเรา
เขาเอาเข้าจริงคืออาจารย์เป็นคนแนะนำเรื่องของความเฮงยืนหนึ่งไงเพราะเขาไปยืนหนึ่งเขาก็เลยอยากจะมาแบ่งปันด้วย
ก็อาจจะอยากจะตอบแทนเราอยากจะให้เรารู้สึกว่าได้มีความสุขขึ้นอ่
ถูก
อือหือครับผม
าอะไรอย่างเงี้ย
แต่เดี๋ยวก่อน
เพราะฉะนั้นจริงๆหลายๆคนรอไหมเราเข้าเรื่องเลยไหม
รอเข้าเรื่องเลยเพราะว่าวันนี้ชวนอาจารย์มาที่นี่เราอยู่กันที่โรงแรมเพนนินซูล่าที่คลองสานนะคะอาจารย์
ครับผม
โรงแรมนี้เนี่ยเขาบอกว่าเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยมาตั้งแต่การสร้างโรงแรมเลย
อืม
บ้านเลขที่ของโรงแรมเนี้ยสามสามสาม
อืม
แล้วก็จากข้างหน้าโรงแรมมาถึงตัวโรงแรมใช้ระยะทางเนี่ยสมร้อยสามสิบสาม
อืม
เมตร อยากให้อาจารย์อธิบายว่า สามสามสาม เนี่ยมันมีความหมายอย่างไร
จริงๆต้องอธิบายก่อน อันแรกก่อนเลย ได้มีโอกาสมารับประทานอาหารที่นี่เราปลื้มมากเพราะอะไรรู้ไหม ซ้ายขวาเนี่ยมังกรเขียวเสือขาวครบ
ข้างหน้าโรงแรม
ข้างหน้าโรงแรมแล้วยังมีน้ำพุอ๋อ
อืมอืม อืม
น้ำพุนี่นี่มีความหมายถึงการก่อเกิดเรื่องของความอุดมสมบูรณ์หรือว่าเงินทองไหลเวียน
เงินไหม เงินไหลมา
อ๋อ
ความหมายในไทยสามก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อ่า
อ่า
สามเนี่ยยังมีความหมายถึงอะไรฮกลกซิ่ว
อ๋อ
อ่า ใช่
สามบวกกันสามรวมกันเป็นเก้า
เก้า
ก็แปลว่ามีความหมายถึงความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองเนี่ยตลอดเพราะเลขเก้าเป็นเลขมงคลทั้งของไทยแล้วก็ของจีนแล้วคนจีนมีอย่างหนึ่ง
แล้วของจีน
ฟ้าต่อดิน
อืม
ดินต่อน้ำ
อืม
ฟ้ารับรู้ดินรับฟังสวรรค์รับทราบฟ้าปกป้องดินคุ้มครองทวยเทพอำนวยพร
อ่าฮะ
ตอนนี้ Madame Tuang วันนี้น้องเอิร์กวันนี้อาจารย์สามคน
อ่า
ต่อฟ้าลงมาที่ดิน
อ่าฮะ
ดินต่อลงไปที่น้ำเพราะฉะนั้นคือสามสาม
ต่อน้ำ เออ เออค่ะ
สามหมดเลยมันก็เลยเป็นอะไรที่ต้องมา
ต้อง
มารับพลังบวกดีๆ
เรื่องอาหารเนี่ยมีความสงสัยมากเลยอาจารย์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อพอเราข้ามปีข้ามปีใหม่เนี่ยอย่างเช่นปีนี้เนี่ยอาหารอะไรที่ควรกิน
อืม
มีกินแล้วเฮงกินแล้วรวยกินแล้วปังมีไหม
มีเพราะว่าอาม่าสอนไว้และอาม่าเนี่ยอายุยืนมากเขามีชีวิตที่มีความสุขไปจนถึงสิ้นอายุไข
ครับ อ๋อ
วิธีการของเขาคือกินสิ่งที่ต้องกินเลยหมู
ครับ กินหมู
หมู
ปลา
อ่า
ปลาแปลว่าหยูแปลว่าเหลือกินเหลือใช้
ว่าเหลือกินเหลือใช้
อ๋อ
ต้องกิน เห็นไหมอันนี้สำคัญมาก
อือหือ
หมูปลา
อืมไก่
ครับ
ไก่
ต้องกินไก่นี่แปลว่าอำนาจบารมียศศักดิ์
และในปีนี้เนี่ยปีเถาะอะค่ะอาจารย์ ปีไหนเนี่ยดวงดีปีไหนชงบ้าง
ปีนักกษัตริย์เนี่ยเขาจะมีดาวอยู่หกสิบดวงคนจีนละเอียดมากดาวมีหกสิบดวงดาวดวงไหนส่งผลกับชีวิตเรา
อืม
ปีนั้นก็ให้ทำตามนั้น
อือหือ
แล้วก็รับอิทธิพลของดาวดวงนั้นมาใช้อ่า
อืม
เราเริ่มต้นกันก่อนเฉพาะปีที่ หลายๆคนถามก็คือปีชง
ครับ
ปีเถาะก่อนไทสวยประทับศีรษะ
อ่า ครับ
อืม
และ ปีนี้ปีเถาะมีดาวบินเขาเรียกว่าดาวไทเอียงเพราะฉะนั้นให้ไปบริจาคค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียง
อ่า
ทำผมเปิดหน้าผากเพราะว่าโง่เฮงเนี่ย
มาอยู่ตรงหน้าผาก
ไทเอียงคือเนินหน้าผากถ้าไทอิมคือเนินไททอย
อือหือ อ่า
เพราะฉะนั้นไทเอียงจะเด่นโดยเฉพาะผู้ชายแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ให้ทำผมเปิดหน้าผาก
อ่าฮะผู้ชายก็เปิดก็ดี
อ่า ก็เปิดก็ได้แต่จะปิดลงมาก็ไม่เป็นไรแต่ในวันเวลาที่ดีพยายามเอาหน้าผากรับแสงอาทิตย์
อ่า
อืม
เออ
อืม
แบบสบายแต่ไม่ต้องไปรับแรงๆนะจะประมาณ
<laughs>
ตีห้าหกเจ็ดโมงเช้าตอนเย็นๆสบายๆเหลี่ยงเลี้ยงเดี๋ยวเป็นฝ้าจะมาโทษอาจารย์อีก
อ่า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  ครับผม
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราทาด็อกเตอร์จิวได้
นี
นี่
แล้วก็ลาแม
่ อ่า
สปอนเซอร์ตลอดได้
อาจจะ ระบบสปอนเซอร์เยอะเขาเลยรักเรา
อาฝากถึงคุณซีด้วยนะครับเผื่อจะเข้ามานะครับมาดามตวงก็ไม่ติดนะครับ
เอออันนี้ก็คือวิธีการคือไทเอียง
ครับ
การสวดมนต์เนี่ยเราสวดแบบจีนเราจะลำบาก นำโมไทเอียงผู่ศักดิ์หม้อหอศักดิ์เราก็สวดเป็นโมละปริตเป็นคาถาพญายูงทองโพธิสัตว์
อืม อ่า
ก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นนกยูง มีขนเป็นทองคำ
อืม
สวดขอบคุณพระอาทิตย์ที่ให้แสงสว่างแก่โลกให้ชีวิตแก่สรรพสัตว์ชีวิตก็จะดีนี่ปีเถาะ
อืม
อืม
ส่วนปีละกา
ครับ
ง่ายมากไก่หรือสัตว์ปีกอะไรที่ใหญ่ที่สุดพญาครุฑ
อ่
อ่
คุณจะพ
า
า
กครุฑไว้กับตัวก็ได้อ่าพญาครุฑลุดลุดแล้วรวย
อ่า อ่
อื
อ่ะ
า
ม
หรือจะไปฝากดวงเสร็จแล้วไปไหว้พระประธานสามองค์เพราะว่าไก่กับมังกรนี่ถือเป็นคู่มิตร
อืม
อืม
พระประธานสามองค์ที่วัดเล่งเนยี่ต่อไปก็คือปีชวดกับมะเมีย
ครับ
ปีนี้มีตี่จ้างหวางถ้าเกิดเราจะโดนเรื่องกรรมเรื่องเวร เราไปทำอะไรไว้บางทีเนี่ยเราลืม
อืม
ที่สำคัญเราไม่ได้ทำในเฉพาะ ปีชาตินี้
ครับ
อาจจะอดีตชาติที่ผ่านมาอาจารย์อาจจะไปทำอะไรไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่รู้
อืม
วิธีการคือไปขอพรองค์ตี่จ้างหวางหรือว่าองค์พระกสิติคันโพธิสัตว์ ไปขอพรนำโมตีจ้างหวางผู่ศักดิ์หม้อหอศักดิ์แล้วก็ขอบารมีองค์พระกสิติคันโพธิสัตว์ปกปักรักษาคุ้มครอง สวดมนต์แล้วแผ่เมตตาบ่อยๆบริจาคข้าวสารอาหารแห้งให้เด็กยากจนคนยากไร้
อืม
อืม
ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือได้ไหม
อืม
อ่าส่วนปีมะโรงเป็นปีลักไห่
อ่าฮะ
คู่ศัตรู เพราะฉะนั้นปีนี้อาจจะโดน Madame Tuang นั่น Madame Tuang เนี่ยเขา ไปกับเอิร์กบ่อยๆเขาต้องมีอะไรแน่ๆเลยเชื่อสิ
อ๋อ มันต้องมีติฉินนินทา
นี่อาจจะไปบอกแฟนแฟน Madame Tuang
อ่า อ่า
เฮียเฮียเชื่อไหมเนี่ยนี่เขาต้องกินเด็กแน่เลย Madame Tuang ต้องกินเด็กแน่เลยเขาต้องกินเอิร์กแน่ๆเลย
ซึ่งป๋าอยู่บ้านป๋าบอกว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลย
เออป๋าบอกอ๋อเขาไม่ได้กินหรอกว่ากินเองอ้าวตายเลยงงเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่าอ่าฮะ
ก็คือคืออย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องอะไรที่มาเข้าหู
อ๋อ
จริงๆอาจารย์บอกเลย เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเลอะเทอะอย่าไปใส่ใจถ้าเราทำงานเราตั้งใจแล้วเราเราเราเป็นคนที่ดี
อืม
อืม
เราไม่ต้องใส่ใจไอ้เสียงลือเสียงเล่าอ้างแต่ถ้ามันจะทำให้เราสะกิดใจเพราะเป็นคู่ศัตรูบ้าง
อืม
อืม
หรือส่งผลในเรื่องงานบ้าง คนปีมะโรง
ต้องทำยังไง
ทั้ง Madame Tuang วิธีการง่ายมาก บริจาคสองเรื่อง
ครับ
เรื่องแรกเลยบริจาคเกี่ยวกับอันแรกเลยน้ำ
น้ำ
สร้างห้องน้ำ
อ่า
สร้างแท้งน้ำบริจาคน้ำดื่ม
ถวายน้ำ
ถวายน้ำ
อันที่สอง ให้ไปขอพรจากองค์นี้เรียกว่าเทพสามตาซามักเอี่ยเจี้ยง
อืม
อยู่ที่วัดทิพยวารีวัดเล่งเน่ยี่แล้วก็วัดจีนจะมีถามเขาเลยว่าเทพอัคคีหรือว่าซามักเอี่ยเจี้ยงเทพเตาไฟ
อยู่ที่ไหน
ขอบารมีเทพเตาไฟให้ดลบันดาลให้ปัญหาต่างๆอุปสรรคคนเมาส์มอยหรือคนคิดร้ายว่าร้ายกล่าวร้ายทำร้ายทำลายคิดอิจฉาริษยาคิดเป็นศัตรูคู่แข่งขันกลับใจมารักใคร่ชอบพอส่งเสริมสนับสนุนในตัวของข้าพเจ้าหรืออย่างน้อยก็ไม่ทำอันตรายหรือทำร้ายต่อข้าพเจ้า สิงหาเป็นต้นไปพลิกร้ายกลายเป็นดีมีแต่ความสุขสวัสดีสิริมงคลสิงหาดวงชะตาฟ้าเปิดคนปีมะโรงรุ่งเรืองมาก
สา
อ่
แต่ต้องทำแบบนี้เลย
ธุ
า
นะ
อ่าอ่า
สมมติว่ารถปาดหน้าอย่างเงี้ย เออขอให้ไปอย่างดีแล้วก็ได้ถึงถึงที่หมายโดยปลอดภัย
ปลอดภัยนะจ๊ะ
อ๋อ
อย่าไปอะไรขับอย่างนี้อ่าถ้าอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยได้นะรับรอง
ให้ใจเย็นลง
ห้าปีนักษัตริย์นี้ทำแบบนี้รับรองสำเร็จ
ครับผม
Kitchen Care Daily Cleaning ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดครัวสูตร food grade ปลอดภัยจากสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย สามารถขจัดคราบไขมันและคราบสกปรกต่างๆออกจากพื้นผิวได้เป็นอย่างดี และมั่นใจได้ว่าสะอาด ปลอดภัย ไร้สารเคมีตกค้าง หาซื้อได้แล้ววันนี้ Kitchen Care Daily Cleaning
ครับ
ต่อไปปีต่อไปปีฉลู
อ่าฮะ
เฮงยืนหนึ่งจ้า
อ่
อ่าฉลู
เกี่ยวกับ
า
ฉลู
เรื่องของการศึกษา
อ่าฮะ
อ่ะ
ดาวสำคัญคือดาวบุญเชียง ให้เอาเจดีย์เก้าชั้นวางไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของโต๊ะทำงาน
อ่า
การสอบการแข่งขันน้องๆต่างๆก็จะทำได้สบายคนปีฉลูการสอบการแข่งขันการศึกษาการเรียนปีนี้จะดีใฝ่รู้แล้วถ้ามีโอกาสขอให้ได้เริ่มต้นในเรื่องการเรียนรู้อะไรใหม่ๆส่วนปีขานพลิกเลยจากไทยสวยประทับศีรษะทำอะไรแล้วจะมีปัญหาเรื่องเส้นเลือดหัวใจปวดหัวเวียนหัวมีเรื่องให้เสียเงินในเรื่องไม่เป็นเรื่อง
อือฮึ
ปีนี้นับตั้งแต่ เดือนมิถุนาเป็นต้นไปปีขานเฮงยืนหนึ่งเรื่องโชคลาภจ้า
แล้วถ้าไม่เล่นน่ะ
โชคลาภในที่นี้มีหลายแบบ
อ่าฮะ
โชคลาภไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเล่นลอตเตอรี่ไปแทงหวยโชคลาภจะเป็นอย่างสมมุติอย่างที่เอิร์กชอบถามว่าเอ้ยทำไมตัวผมมีงานนี้งานนั้น
ต้องไปแทงหัว อ่า
อ่าฮะ
นั่นคือโชคลาภคือถ้าเกิดเราทำงานฟรีแลนซ์ก็อาจจะได้งาน
อ๋อ
ใหญ่งานประจำได้มีคนมาส่งเสริม
อ่า
เพราะว่าดาวสำคัญคือฮกแชร์กับเทียนอิดกุ้ยนังกุ้ยก็คือเทพอุปถัมภ์
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีโชคลาภจากจากงาน
อืม งานเทพ
คือคือเรา
อืม
อุปถัมภ์
เราเราทำอะไรก็จะเกิดโชคลาภ
อ่า
สมมติว่าเราทำงานประจำก็แปลว่าผู้ใหญ่เมตตาได้เลื่อนตำแหน่ง
อ๋อ
ถ้าเราเล่นหวยก็ถูกลอตเตอรี่อ่าถ้าเราลงทุนก็ได้รับผลกำไร
อ่า อ่
อ่
อะไรก็ได้
า
า
สบายสบาย
แล้วต้องไปทำอะไรอีกไหมครับเพื่อจะได้แบบไปไหว้ที่ไหนอะไรยังไง
ให้ ให้ปังกว่าเดิม
เจ้าพ่อเสือกับเจ้าพ่อกวนอู
อ่า
สององค์แล้วก็จัดวางองค์กวนอูหันหน้าทิศตะวันออก
ครับผม
อ่าก็จะส่งพลังที่ดี
ที่บ้านมีองค์กวนอู
ที่บ้าน อ่า
อืมหือ
ต่อไปเป็นมะเสง
อืม
มาเสกงูเล็ก
ปีมะเสงงูเล็กปีนี้เด่นมาก มีดาวอยู่ดวงหนึ่งเรียกว่าดาวเมกปวก ปีมะเสงจะหกล้มกล้ามเนื้อกระดูก
โอ้โห
ต้องระวังเรื่องแขนขา
อือหือ
น้องสาวเลยอาจารย์ปีมะเส็ง
เออ
พอข้ามตรุษจีนปั๊บมันเดินเตะประตูกระดูกนิ้วก้อยเท้าหักเลย
เหรอ
อ่าอันนี้ต้องพูดอย่างนี้ว่าเรื่องจริงของดาว
อือหือ
ดาวบินจีนมีหกสิบดวงแม่นมากเพราะฉะนั้นคนปีมะเสงเนี่ยไม่ได้ว่าเป็นเคราะห์นะ
อือหือ
แต่เป็นเพราะไอ้ดาวดวงนี้ส่งผลแบบนี้ว่าเขาจะต้องไปในที่ที่เขาไม่ชอบ
อืม
อื ม
สถานีตำรวจ
อ๋อ
ศาล
อ่า
โรงพยาบาลตายก็เข้าวัดเลยถูก
โรงพยาบาล
อ๋
ไหม
เออ
เพราะฉะนั้นวิธีแก้ของจีนดาวเมกปวกตัวนี้ง่ายๆเห็นไหมถ้าเกิด
อ
เป็นดาวเทียนอิดกุ้ยนังมา
ครับ
เดินเตะประตูแรงกว่านี้ บังเอิญไม่เป็นไร
อ่า
อย่างเงี้ยหรือประตูไม่เป็นไร แต่พอดาวดวงนี้เข้ามาเตะนิดเดียวเรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่
ต้องไปนี่แหละอย่างน้อยในในนี้ก็ต้องมีโรงพยาบาล
ต้องไปโรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นคนปีมะเสงรวมไปถึงน้องของ มาดาม ให้ไปเที่ยวในที่ไม่เคยเที่ยวกินในที่ไม่เคยกินนอนในที่ไม่เคยนอนต่อไปก็คือ
ไปแล้วมาเสง
มะเมียมะ
มาเมียไป
มะเมีย
เมียไปแล้วมะแม่
แล้วมาแม่
แม่
มะแม่ปีนี้ถือเฮงยืนหนึ่งเพราะเป็นซาฮะเถาะมะแม่กุลเรียกว่าซาฮะ
อือหือ อ่า
สาหะอ่า
อ่า จะมีคนช่วยเหลือและสิ่งที่คิดไว้ปีที่ผ่านมา ปีมะแม่จะหงุดหงิดมากเช่นเรื่องการเงิน
อือหือ
ภาระหนี้สินของชาวบ้านก็มาเป็นของเรา
อืม
รวมไปถึงเรื่องอยากซื้อบ้านที่อยู่อาศัยการโยกย้ายต่างๆปีมะแม่ปีนี้สำเร็จ แต่ต้องมีข้อแม้ตั้งแต่เดือนมิถุนาเป็นต้นไป
อืม
ให้จัดวางม้ามีอานหนึ่งตัวตัวหันหน้าม้าไปทางทิศใต้เวลาวางต้องพูดด้วยว่าแบ้ก่าวเส่งกงเมื่อม้ามาถึงทุกสิ่งสำเร็จ
อ๋อ
แล้วก็ไปไหว้เจ้าพ่อม้า
เออเจ้าพ่อม้า
อยู่ที่ไหนศาลเจ้ากวนอู
อ่า
ไปไหว้เอาผักไปถวาย
ผัก
เกือบปลายถนนเยาวราชเข้าไป
ผัก หญ้า
อ่า
ในซอยนิด
อ่าผัก
มีหญ้า
เดียว
ใช่หรือว่าจะเป็นศาลเจ้ากวนอูอ่างทองศาลเจ้ากวนอูที่คลองสานนี่อยู่ใกล้ๆ
อืมอืมอ่า
เออ
เพนินซูล่าเลย
คลองสานใช่คลองสานตรงนี้ก็มี
ใช่
เอ่ออยู่ตรงนี้เองนะฮะก็ไปขอพรได้ปีวอกปีนี้เด่นในเรื่องของทรัพย์สินธุรกิจครอบครัวการลงทุน
อือหือ
อืม
ปีฉลูเด่นเรื่องงานประจำการสอบแข่งขัน
ครับ
อันนั้นคืองานประจำเด่นรูทีนดีแต่ปีวอกนักธุรกิจเด่น
อือหือ
เอ
จะได้
อืม
อ
ลงทุนจะมีช่องทางจังหวะใหม่ๆในเรื่องการลงทุนที่ดีมาก
อือหือ
ชะตาฟ้าเปิดตั้งแต่เมษาเป็นต้นไป
อ่า
ว้าวเตรียม
แล้วจะได้มีผู้ร่วมหุ้นร่วมทุนที่ดี
โอ้
อือหือ
คนปีวอกจัดวางหนูหรือมังกร เพราะเป็นสาหะ
ครับ
หันหาทิศตะวันตกเฉียงใต้
อือหือ
จะส่งพลังที่ดีให้คนปีวอกมีคู่มิตรที่ดี
อ
มาช่วยเหลือ
ืม
อืม
และปีนี้ทำงานด้านการขายการตลาดการติดต่อสื่อสารดีมาก
อ่า
ต่อไป
อ่า
จอ
จอกับกุลนี้มีเทวนารีองค์เดียวกันและยังเป็นเทวนารีประจำธาตุน้ำ
อืม
ครับ
ปีกระต่ายเทวนารีไม่ใช่องค์นี้
อือหือ
แต่เนื่องจากเป็นปีกระต่ายที่เป็นปีกุ่ยเบ้าก้านฟ้าธาตุไม้กิ่งดินธาตุน้ำจัดเป็นปีกระต่ายธาตุน้ำเทวนารีที่เราจะต้องไปอธิษฐานจิตขอพรทั้งสิบสองนักษัตรคือองค์เจ้าแม่หมาโจ้ขอพรองค์นี้ให้ท้องทะเลราบรื่น
อ่า
สงบไร้คลื่นลม
อ่า
ให้ชีวิตของเราปราศจากอุปสรรคอันตราย
อ่า
อ๋อ
มีเคล็ด เวลาเราอธิษฐานจิตขอพรเอ่ยชื่อท่านเอ่ยชื่อเราเสร็จแล้ว พอเราขออธิษฐานเสร็จแล้วให้พูดคำว่าบ่วงสื่ออยู่อี
บ่วงสื่ออยู่อีแปลว่า
อยู่อี
หมื่นคำอธิษฐาน
ขอให้
สมปรารถนาสาม
สมปรารถนา
อืม
ครั้งอ่าอันนี้คือปีจอกับปีกุล
ครับ
คนปีจอปีนี้โดดเด่นมากในเรื่องของครอบครัวและงานราชการทหารตำรวจ
อือหือ
ดาวสำคัญคือดาวเจี้ยงดาวขุนพลอ่ะถ้าเราเทียบเป็นไทยก็ต้องพูดว่าดาวอังคาร
อืม
อือหือ
เพราะฉะนั้นวิธีการก็ดูแล ข้าราชการทหารตำรวจ
อ่า
ใครที่อยากจะแบบเอ๊ะดูแลยังไงโรงพยาบาลตำรวจ
อ๋
อ่า
โรงพยาบาลพระมงกุฎ
อ อ่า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 
โรงพยาบาลทหารผ่านศึก
อ่า
โรงพยาบาลทหารเรือก็สมเด็จพระปิ่นเกล้า
อ่
อ่า
โรงพยาบาลทหารอากาศก็โรงพยาบาลภูมิพล
า อ่า
อย่างเงี้ยแล้วก็แน่นอนก็ต้องไปขอพรเจ้าพ่อกวนอู
อ๋อครับ อ๋อ
แล้วก็ไหว้เจ้าแม่หมาโจ้นะฮะส่วนคนปีกุลปีนี้เฮงยืนหนึ่งจ้า
อ่า
อ่า
เรื่องความรักเพราะว่าเป็นสาหะ เถาะมะแมกุล ให้จัด
อืม
อืม
วางง่ายๆวางแพะหมูคือเรา
อืม
กระต่ายคือปีนี้ เพราะยังไม่ต้องวางแล้ว
อืม
แต่จะวางก็ได้ แต่ให้วางแพะเพราะขาดแพะ
เออ
แพะหนึ่งตัวหรือแพะสามตัว
อืม
จัดวางไว้ เพราะมีดาวอยู่ดวงหนึ่งไม่เกี่ยวกับเราแต่เป็นดาวของปีมะเสง
อืม
เมกปวกนี่แหละ คือเวลาปีนักษัตริย์ตรงข้ามกันถ้าเป็นแบบไทยเขาเรียกว่าเล็งกัน
อืม
มันจะส่งผล
อืม
เพราะฉะนั้นดาวเมกปวกจึงส่งผลคนปีกุลก็ต้องระมัดระวังเรื่องกล้ามเนื้อกระดูกหกล้มเหมือนกัน
อืม
อ่าถ้าคนสูงวัยหน่อยอ้าวไม่ได้มีเรื่องพวกนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องกรดยูริกเป็นเกาต์
อืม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 
ก็เป็นเรื่องของกล้ามเนื้อกระดูกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องต้องระวัง
อืม
อันนี้คือปีกุล
ปีกุล
อ่า คนปีกุลจะมีโชคคือใครที่ยังโสดโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวแห้งเหี่ยวหัวใจ
จะได้คู่
จะเจอความรักอ่าเรื่องนี้เลย
เพราะว่าเฮงยืนหนึ่งเรื่องนี้อ่า
อืม
สีเฮงของปีเนี่ยแน่นอนสีแดงเป็นสีประจำ
ครับ
ทำไมต้องเป็นสีแดงทองสีแดงทองจริงๆแล้วเป็นสีของพระอาทิตย์คนจีนเรียกว่าหลิบชุนก็คือฤดูใบไม้ผลิ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นแสงอาทิตย์สาดส่องหิมะละลายเราก็เพาะปลูกได้
อืม
ม
ชีวิตก็เริ่มต้นขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นสีแดงสีทองจึงเป็นสีของแสงอาทิตย์
อืม
จึงเป็นสีมงคล
อ่าฮะ
มงคล
แต่สีประจำปี เราต้องดู ปีนี้กุ่ยเบ้าธาตุไม้ธาตุน้ำจัดเป็นกระต่ายน้ำ
อือหือ
สีมงคลคือสีเขียว
สีเขียว
อ๋อนี่ไง
นี่ไง
นี่
อ๋อ
ลองลงไปน้ำคือฟ้าน้ำเงิน
นี่
อ๋อ
เพราะว่ากลางบ้านอ่ากลางบ้าน
อันนี้สองสี
ไปเปลี่ยน
อันนี้พอดีพอดีเลย
พอดีเพราะว่าต้อนรับปีใหม่เลยอาจารย์
อ่า
<laughs> กลางบ้านกลางบ้าน มีดาวบินเก้าดวงเวียนกัน
อือหือ
ดาวบินกลางบ้านปีนี้คือดาวบินสีเขียวมรกต ธาตุไม้เรียกว่าบูเขียก
อื
อือหือ
ม
ดาวบินเจ็ดแดงชาติ ดาวบินเก้าม่วงสาม สามดาวบินนี้ส่งพลังในเรื่องความเจริญรุ่งเรือง
อืม
และงานเลี้ยงฉลอง
อืม
ผมชอบดาวบินดวงนี้เพราะดาวบินสำหรับงานเลี้ยงฉลองคือเทียนฮี่แปลว่าถ้าเรามีงานเลี้ยงฉลองแปลว่าอะไร
อืม อ๋อ
แปลว่า
แปลว่ามีความสุข
ยิ่ง
ถูกต้องแปลว่าสิ่งที่เราคิดไว้สำเร็จไม่งั้นเราจะเลี้ยงฉลองทำไมอ่ะ
สำเร็จ อืม
ถูกไหมเราเลี้ยงฉลองเพราะได้เงินอย่างที่ต้องการได้งานอย่างที่ต้องการได้ลูกอย่างที่ต้องการสุขภาพแข็งแรง
เออ เออ เออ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  สำเร็จนะ
อะไรก็ได้คือคือสำเร็จเพราะฉะนั้นถ้ามีงานเลี้ยงฉลองในบ้านสิ่งที่มีคือความสำเร็จ
สำเร็จ
อืม
อืม
จัดวางของสีเขียวๆไว้บริเวณกลางบ้านเช่นห้องรับแขก
อ่า
อืม
ห้องนอนอาจจะมีผ้าปูที่นอนหมอนอิงเล็ก
อ่าอ่าอ่า
ต้นไม้ได้ไหมอาจารย์
ๆสีเขียวต้นไม้ประดิษฐ์เพราะว่าต้นไม้จริงเนี่ยเดี๋ยวมันเหลือง
อ่
อ่
อืม
า
าจะวางกระปุกลาแมสี
อ่
อ่
เขียวไว้ไม่
า
า
มีปัญหา
อ่า
ใช่ไหมอ่าได้หรือว่าใส่เสื้อผ้าที่มันมีสีเขียวเล็กๆอ่าอันนี้
อือหือ
เป็นเรื่องของ ดาวบินกลางบ้าน
ครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นสีมงคลของแต่ละวันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่อันนี้เป็นสีมงคลประจำปี
อือหือ โดยรวม
สีเขียว
โดยรวม
สีเขียว
สีเขียว
ต้องมีเขียว
เหนี่ยวซับ
เหนียวซับ
น้ำเงินแดง
น้ำเงิน แดงอืม
สามสี
ถ้ามีทองมาด้วยยิ่งดี
เขียว
ใช่
อ่า
เขียวน้ำเงินแดงทอง
ก็คือแต่งบ้านให้มีลักษณะแบบนี้ไม่ไม่ใช่ทั้งหลังนะบริเวณกลางบ้าน
กลางบ้าน
อือหือครับผม
ถูกต้อง เช่นวางพรมสีเขียวสีแดงอะไรอย่างเงี้ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ทุกช่องทางของ Madame Tuang นะคะ
ตอนนี้มาถึงเรื่องของการกินไหม
ใช่ ก็ตะกี้อาจารย์บอกมีสามอย่าง
อือหือ
ทีนี้เนี่ยอาจารย์หิวยังเดี๋ยว
มาก
งั้นเดี๋ยวเราเรียกอาหาร
<laughs>